จากหมายเลข 17 เลขนำโชคของน้องใหม่ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดกับราสมุส ฮอยลุนด์และเมสัน เมาท์กับเบอร์ 7 ในตำนาน วันนี้มาถึงคิวของอังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูคนใหม่ชาวแคเมรูนจากอินเตอร์มิลานกับหมายเลข 24 หมายเลขนี้มันมีที่มา หลังจากได้กลับมาร่วมงานกับอีริก เทนฮากและบรรดาอาแจ็กซ์ reunion อย่างลิซันโด มาร์ติเนส ดอนนี่ ฟานเดอเบก และอันโทนี ด้วยค่าตัวเริ่มต้น 43.8 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 3.4 ล้านปอนด์ รู้หรือไม่ว่าผู้ที่มาแทนเดวิด เดเคอามือหนึ่งคนเก่าก็มีเลขนำโชคเหมือนกัน เสร็จสิ้นแมตช์อุ่นเครื่องล่าสุดกับทัวร์อเมริกาในเกมที่พ่ายดอร์ทมุนด์ไป 2-3 แฟนๆ คงจะได้เห็นฟอร์มของนายทวารคนใหม่อย่างเต็มตา ตั้งแต่นัดเปิดตัวกับเรอัลมาดริด ทั้งการเซฟและการออกบอลด้วยเท้า รวมถึงการตะโกนสั่งเกมที่เป็นเหมือนเครื่องหมายการันตี หลายคนอาจจะสงสัยว่าในฐานะที่อังเดรมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อเบอร์หนึ่งทั้งๆที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยใช้หมายเลขนี้สมัยที่อยู่กับอาแจ็กซ์หนึ่งฤดูกาล แม้โอนาน่าไม่เคยพูดอย่างชัดเจนในการเลือกใส่เบอร์ 24 เพราะหากจะไปส่องที่ตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กับเจ้าตัว เช่น วันเกิด 2 เมษายน 1996 ก็อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเลือกใช้เลขนี้ ซึ่งตรงกับวันและเดือนเกิดเสมือนเลขนำโชค แต่เมื่อเข้าไปดูสถิติการค้าแข้งกลับพบว่ามีช่วงเวลาที่โอนาน่าใส่หมายเลขหนึ่งกับการลงเล่น กลายเป็นปีที่เรียกว่าแย่ที่สุดตั้งแต่ค้าแข้งมาเลยทีเดียว สมัยที่เจ้าตัวย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมอาแจ็กซ์ในปี 2015 ณ เวลานั้นเจ้าตัวต้องเลือกใส่หมายเลข 24 เนื่องจากมีเยสเปอร์ ซิเลนเซนเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะขึ้นมือหนึ่งในปีถัดมา หลังจากที่ซิเลนเซนย้ายสวนทางไปเจ้าบุญทุ่ม อย่างไรก็ตามในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 โอนาน่าก็ยังคงใช้หมายเลข 24 อยู่เช่นเดิม และก็ทำผลงานได้ดี มีส่วนช่วยให้อาแจ็กซ์เข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกก่อนที่จะพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จนฤดูกาลหายนะ 2017 ถึง 2018 โอนาน่าเปลี่ยนมาใส่หมายเลขหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าฟอร์มการเล่นของเขาและทีมดิ่งลงเหว เมื่อโอนาน่าเสียประตูนับเฉพาะในลีกมากถึง 32 ประตู มากกว่าซีซั่นก่อนที่เสียไปเพียงแค่ 20 ประตู แถมยังจบเพียงอันดับ 2 ในเอเรดิวิซีและไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกหลังตกรอบคัดเลือกต่อเนื่องกันทั้ง 2 รายการ อย่างไรก็ตามฤดูกาล 2018 ถึง 2019 โอนาน่าตัดสินใจกลับมาใส่หมายเลข 24 อีกครั้ง และเหมือนความมั่นใจจะกลับมา การเสียประตูในลีกลดลงเหลือ 27 ประตู และอาแจ็กซ์คว้าดับเบิลแชมป์ทั้ง AVC และ KNVB ครับแถมทีมยังไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยังคงเป็นเลขนำโชคยาวนานมาถึงอินเตอร์มิลานและในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบัน